จะเลือก iPhone 7 plus หรือว่า iPhone 8 plus ดี คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อให้ท่านได้ตัดสินใจเลือกชี้ถึงข้อแตกต่าง พร้อมกับโปรโมชั่นล่าสุดของทั้งสองรุ่น อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข่าวสารจากช่องของเรา ทุกท่านครับกลับมาพบกับช่องของเราเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับโทรศัพท์ iPhone นะครับ iPhone 8 plus แล้วก็ iPhone 7 plus นะครับ ก็คือผมจะพูดข้อแตกต่างแล้วก็พูดถึงเหตุผลหลายๆ อย่างในการที่จะทำให้ท่านเลือกระหว่าง iPhone 8 plus แล้วก็ iPhone 7 plus นะครับ iPhone 2 รุ่นนี้มีราคาต่างกันอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเลยนะครับ ก็คือ iPhone 8 Plus เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 27,900 แต่ว่า iPhone 7 Plus จะมีราคาอยู่ที่ 22,500 ณ ปัจจุบันนะครับ เป็นราคาของเครื่องเปล่านะครับ iPhone 2 รุ่นนี้มีรูปร่างหน้าตาทุกอย่างคล้ายกันนะครับ ก็คือมีทุกอย่างแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่า iPhone 8 Plus เนี่ยด้านหลังเขาเนี่ยมันจะเหมือนเป็นกระจกนะครับ ก็คือจะใสๆนะครับ แต่ว่า iPhone 7 Plus เนี่ยเขาจะไม่เป็นกระจกนะครับ ก็คือไม่สามารถชาร์จแบบไร้สายได้เหมือนกับ iPhone 8 Plus ตรงนี้ก็เป็นข้อแตกต่างอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเนี่ยคือคล้ายกันนะครับ ปุ่มโฮมคล้ายกันนะครับ มีรูปร่างหน้าตาที่เหมือนกันจริงๆนะครับ ก็คือถ้าเราใส่เคสเข้าไปก็อย่างที่พูดมานะครับ อาจจะแยกไม่ออกเลยว่าตัวไหนเป็น iPhone 8 Plus หรือว่าตัวไหนเป็น iPhone 7 Plus นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพูดในเรื่องของสเปคเหมือนเดิมนะครับ พูดถึงเรื่องของสเปค แล้วก็พูดสรุปในส่วนของโปรนะครับ สรุปในส่วนของโปรโมชั่นของค่ายมือถือ ในคลิปนี้ผมจะยกมาเพียงแค่1ค่ายนะครับ ถ้าท่านอยากจะทราบรายละเอียดว่า iPhone 7 Plus iPhone 8 Plus ปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่บ้างนะครับ สามารถกลับไปดูในช่องของผมนะครับ จะมีทำคลิปไว้นะครับ ระหว่าง iPhone 7 Plus iPhone 8 Plus เนี่ย ผมจะทำในส่วนของรายละเอียดโปรไว้อย่างชัดเจนนะครับ เผื่อว่าท่านไหนสนใจอยากจะซื้อแบบติดโปรนะครับ หรือว่าอยากจะซื้อแบบเครื่องเปล่าเนี่ย ผมก็ได้แจ้งราคาไว้แล้วนะครับสำหรับ iPhone 7 Plus แล้วก็ 8 Plus เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับหลายท่านที่ชอบ iPhone ในรุ่นที่ยังมีปุ่ม Home นะครับ ปุ่ม Home เป็น generation สุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นรูปร่างหน้าตาตั้งแต่ iPhone 6 ขึ้นมาจนถึง iPhone 8 เนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันนะครับ คือ iPhone 8 ก็จะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันกับ iPhone 7 iPhone 6 และมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 4.7 นิ้วนะครับ iPhone 6 Plus iPhone 7 Plus แล้วก็ iPhone 8 Plus ก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายกันนะครับ คือมีหน้าจออยู่ที่ 5.5 นิ้วนะครับสำหรับความแตกต่างของทั้ง2รุ่นเนี่ย อย่างที่บอกคือรูปร่างหน้าตาคือแทบจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่ส่วนที่ต่างกันจริงๆ คือ น่าจะเป็นด้านในของสเปคมากกว่านะครับว่า iPhone 7 Plus แล้วก็ iPhone 8 Plus เนี่ยมีความต่างกันอย่างไรนะครับโอเคนะครับทีนี้เราจะมาดูในส่วนของสเปค iPhone 7 Plus แล้วก็ 8 Plus นะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับผมจะเปรียบเทียบในส่วนของทุกอย่างนะครับระหว่าง iPhone 7 Plus แล้วก็ iPhone 8 Plus ว่ามีความต่างกันอย่างไรบ้างนะครับในด้านของสเปคนะครับในด้านของ CPU ในด้านของกล้องในด้านของ รูปร่างหน้าตาเนี่ยเขาเหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่ว่าในส่วนของสเปคเนี่ยเขามีส่วนต่างกันอย่างไรบ้างนะครับเรามาดูกันเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือสีของเขาเนี่ย iPhone 7 Plus เนี่ยจะมีสีให้เลือกเยอะกว่านะครับก็มีอยู่ 4-5 สีนะครับแต่ว่า iPhone 8 Plus เนี่ยจะมีเพียงแค่ 3 สีให้เราได้เลือกใช้กันนะครับหน้าจอของทั้งคู่อย่างที่ผมพูดมาคือมีขนาดเท่ากันอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะครับกล้องหลังเนี่ยเท่ากันเลยที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับกล้องหน้าก็ยังเท่ากันอีกนะครับที่ 7 ล้านพิกเซลสแกนลายนิ้วมือได้เหมือนกันนะครับข้อแตกต่างอย่างแรกก็คือ iPhone 8 Plus จะเป็น CPU Apple A11 นะครับแต่ว่า 7 Plus จะเป็น A10 นะครับแตกต่างอย่างต่อมานะ iPhone 8 Plus เขาสามารถชาร์จแบบไร้สายได้นะครับแต่ iPhone 7 Plus ชาร์จไร้สายไม่ได้นะครับความจุ iPhone 7 Plus ตอนนี้มีแค่ 32 แล้วก็ 128 กิกนะครับแต่ว่า iPhone 8 Plus เนี่ยเขาเริ่มต้นเลยที่ 64 กิกนะครับแล้วก็ 256 กิกเลยนะครับต่อมามาดูในส่วนของจอภาพกันนะครับจอภาพของทั้ง2รุ่นเนี่ยเป็นจอเหมือนกันนะครับก็คือจอแบบ Retina HD นะครับมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 5.5 นิ้วนะครับเป็นจอแบบ IPS นะครับแล้วก็ความละเอียดของหน้าจอเนี่ยคือ Full HD นะครับ 1920 x 1080p ที่ 401 ppi เท่ากันเลยนะครับคือเท่ากันทุกอย่างนะครับขนาดและน้ำหนักเนี่ยความสูงความกว้างความหนาเนี่ยแทบจะใกล้เคียงกันนะครับแทบจะแยกไม่ออกว่าตัวไหนหนักกว่าเบากว่าแต่ว่า iPhone 8 Plus เนี่ยบอกว่าหนักกว่านิดหน่อยนะครับทั้ง2รุ่นกันน้ำกันฝุ่นได้มาตรฐานเดียวกันก็คือ IP67 เท่ากันนะครับกล้องมาดูรายละเอียดกันนะครับกล้องของทั้ง2รุ่นเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลเป็นกล้องแบบ telephoto ด้วยนะครับคือมี 2 กล้องสามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้นะครับมีรูรับแสงเท่ากันที่ 1.8 แล้วก็ 2.8 นะครับเท่ากันเลยนะครับมีระบบภาพป้องกันการสั่นไหวเนี่ยเหมือนกันนะครับซูม optical ได้ 2 เท่าดิจิตอลได้ 10 เท่านะครับคือความเหมือนของกล้องทั้ง2รุ่นนี้คือเท่ากันเลยนะครับแต่ว่าในความเหมือนก็มีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับคือกล้องของ iPhone 8 Plus เวลาที่เราถ่ายโหมดหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยเขาสามารถที่จะจัดแสงได้นะครับจัดแสงได้ 5 แบบนะครับก็คือเนี่ยมีแสงไฟธรรมชาติสตูดิโอนะครับมีเวทีมีแสงสีขาวดำนะครับยังไงท่านลองไป เล่นดูนะครับ การบันทึกวิดีโอของทั้ง 2 รุ่นเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันนะครับ ก็คือแต่ว่า iPhone 8 Plus เนี่ยเขาบันทึก 4K ได้ที่ 24 30 แล้วก็ยังมีบันทึกที่ 60 fps ได้นะครับ แต่ว่าของ 7 Plus เนี่ย 4K ได้แค่ 30 fps นะครับ ในส่วนของวิดีโอ Full HD เนี่ยก็ได้เท่ากันที่ 30 แล้วก็ 60 fps นะครับ อย่างอื่นก็คือเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันแค่ถ่าย 4K 60 และ fps ได้นะครับ iPhone 8 Plus กล้องหน้านะครับ มีความละเอียดเท่ากันเลยนะครับ ก็คือ 7 ล้านพิกเซลนะครับ มีรูรับแสงเท่ากันอีกต่างหากนะครับ คือ 2.2 นะครับ อย่างอื่นก็คือแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ iPhone 7 Plus แล้วก็ iPhone 8 Plus ในส่วนของกล้องหน้านะครับ สามารถบันทึกวิดีโอระดับ Full HD ได้ทั้ง 2 รุ่นนะครับ แบตเตอรี่นะครับ iPhone 7 Plus เขาบอกไว้ว่าใช้งานได้มากกว่า iPhone 6s Plus อยู่ 1 ชั่วโมงนะครับ แต่ในส่วนของ iPhone 8 Plus เขาบอกว่าใช้งานได้ใกล้เคียงกับ iPhone 7 Plus นะครับ ก็คือน่าจะไม่ต่างกันมากนะครับ ระหว่าง iPhone 7 Plus แล้วก็ 8 Plus มีหูฟังแบบ AirPods ที่เป็นหัวต่อแบบ Lightning มาให้ทั้ง 2 รุ่นนะครับ โอเคนะครับ ที่พูดมาก็คือเป็นสเปคคร่าวๆของ iPhone 7 Plus แล้วก็ 8 Plus นะครับ ทีนี้นะครับผมขอยกตัวอย่างโปรของทั้ง 2 รุ่นมาเทียบให้ท่าน เพื่อให้ท่านได้ตัดสินใจว่าท่านควรจะซื้อ iPhone 7 Plus หรือว่า 8 Plus ดีนะครับ มาดูกันครับโปร iPhone 7 Plus 32 จิกนะครับ ราคาเขาบอกไว้ที่เริ่มต้นของลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ยคือ 15,000 บาทนะครับ มีทั้งหมด 5 สีให้เราเลือกมี 2 ความจุนะครับ คือ 32 แล้วก็ 128 นะครับ ราคาเครื่องเปล่า 32 กิกอยู่ที่ 22,500 บาทนะครับ มาดูโปรของ iPhone 7 Plus กันนะครับ โปร iPhone 7 Plus ผมขอยกที่ 1,099 บาทนะครับ ต่อเดือน ตัวนี้ซื้อเครื่องได้ราคา 15,000 นะครับ บวกกับจ่ายล่วงหน้าอีก 3,000 บาทนะครับ รวมวันที่เราซื้อเครื่องจ่ายทั้งหมด 18,000 บาทนะครับ รวมภาษีก็จะเป็น 18,210 บาทนะครับ ตัวนี้ได้อินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed นะครับ โปรต่อมาคือเดือนละ 899 บาทนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 16,000 บาท แล้วก็ล่วงหน้าค่าบริการเน็ตอีก 2,140 บาทนะครับ รวมจ่าย 18,000 บาท แล้วโปรสุดท้ายนะครับคือเดือนละ 699 บาทนะครับ ก็คือซื้อเครื่องได้ราคา 18,500 นะครับ บวกกับชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก 1,000 รวมจ่ายทั้งหมด 19,500 บาทนะครับโอเคนะครับ ที่ผมพูดมาบางท่านอาจจะงงว่าจ่ายยังไงบ้าง ผมเลยทำสรุปออกมาให้ท่านเห็นแบบชัดๆนะครับ ว่าต้องจ่ายอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าซื้อ iPhone 7 Plus วันนี้นะครับเนี่ยนะครับ iPhone 7 Plus ขนาด 32 กิกนะครับ ถ้าโปร 1,099 บาทเนี่ยเราจะซื้อเครื่องได้ราคา 15,000 บาทนะครับ แล้วก็ล่วงหน้าอีก 3,000 ก็คือเท่ากับวันที่เราซื้อเครื่องเนี่ยเราต้องจ่ายทั้งหมด 18,000 บาทนะครับโปร899 นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 16,000 บาทนะครับ แล้วก็จ่ายล่วงหน้าอีก 2,000 นะครับ เท่ากับว่าวันที่เราซื้อเครื่องก็คือจ่ายทั้งหมด 18,000 บาทนะครับ แล้วโปรที่ถูกที่สุดคือ 699 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 6,500 นะครับแล้วก็มีค่าบริการล่วงหน้าอีก 1,000 เท่ากับว่าวันที่เราซื้อเครื่องจ่ายทั้งหมด 19,500 บาทนะครับผมทีนี้เรามาดูในส่วนของโปร iPhone 8 Plus กันบ้างนะครับ iPhone 8 Plus 64 GB เริ่มต้นที่ราคา 18,400 สำหรับลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับมี 3 สีให้เราเลือกมี 2 ขนาดความจุให้เราเลือกคือ64 แล้วก็ 256 กิกนะครับราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ 27,900 บาทสำหรับ iPhone 8 Plus ขนาด 64 กิกนะครับโปรโมชั่นของ iPhone 8 Plus นะครับโปร 1,099 บาทเนี่ยเราซื้อเครื่องได้ราคา 24,000 นะครับจ่ายล่วงหน้า 2,500 บาท เท่ากับวันที่เราซื้อเครื่องจ่ายทั้งหมด 22,900 บาทนะครับโปร 899 เนี่ยซื้อเครื่องได้ราคา 21,400 แล้วก็ล่วงหน้าอีก 2,000 จ่ายในวันซื้อเครื่องทั้งหมด 23,400 นะครับโปร 699 นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 22,900 นะครับแล้วก็ล่วงหน้าอีก 1,500 นะครับรวมวันที่เราซื้อเครื่องจ่าย 24,400 บาทนะครับโอเคนะครับผมได้สรุปให้ทุกท่านเข้าใจง่ายๆตามตารางนี้นะครับก็คือ iPhone 8 Plus ขนาด 64 กิกเนี่ยราคาโปร 1,099 บาทนะครับเราสามารถซื้อเครื่องราคา 24,000 นะครับแล้วก็ชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก 2,500 นะครับก็คือจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องนะครับคือราคา 22,900 บาทนะครับส่วนโปร 899 บาท ซื้อเครื่องได้ในวันที่เราซื้อเครื่องนะครับเราสามารถซื้อเครื่องได้ราคา 21,400 นะครับแล้วก็ล่วงหน้าอีก 2,000 จ่ายทั้งหมด 23,400 บาทนะครับโปร 699 บาทเนี่ยซื้อเครื่องได้ราคา 22,900 แล้วก็ค่าบริการล่วงหน้าอีก 1,500 รวมวันที่เรารับเครื่องต้องจ่ายทั้งหมด 24,400 บาทนะครับโอเคนะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดก็คือสเปคแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone 7 Plus แล้วก็ iPhone 8 Plus นะครับทีนี้ผมจะขอพูดถึงความแตกต่างของ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนะครับซึ่ง iPhone 8 Plus เนี่ยมีราคาแพงกว่า iPhone 7 Plus อยู่ประมาณ 5,000 บาทนะครับแล้วเราจะมีข้อตัดสินใจอย่างไรในการซื้อนะครับว่าจะซื้อแค่ 7 Plus พอหรือว่าไปซื้อ 8 Plus เลยนะครับเพราะว่า iPhone ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาที่เหมือนกันแล้วก็หลายๆอย่างที่คล้ายกันเลยนะครับความแตกต่างอย่างแรกเลยนะครับ iPhone 7 Plus เนี่ยเขามีความจุเริ่มต้นมาให้เพียงแค่ 32 กิกนะครับแล้วก็ iPhone 8 Plus เนี่ยเขามีความจุเริ่มต้นมาให้เริ่มที่ 64 กิกเลยนะครับก็คือความจุเนี่ยมากกว่า iPhone 7 Plus ถึง 2 เท่านะครับต่อมาข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับในด้านของกล้องนะครับในด้านของกล้องในด้านของการถ่ายวิดีโอเลยนะครับ iPhone 7 Plus เนี่ยเขาถ่ายวิดีโอได้ความละเอียด 4K นะครับเพียงแค่ 30 fps นะครับแต่ว่า iPhone 8 Plus เนี่ยวิดีโอ 4K ของเขาเนี่ยได้ถึง 60 fps นะครับ ก็มีทั้ง 2 อย่างนะครับ ก็คือ 30 แล้วก็ 60 fps นะครับ ข้อแตกต่างต่อมานะครับ ก็คือ iPhone 7 Plus เนี่ยเขาชาร์จแบบไร้สายไม่ได้นะครับ แต่ว่า iPhone 8 Plus เนี่ยเขารองรับการชาร์จแบบไร้สายได้นะครับ ก็คือสามารถชาร์จกับ Wireless Charge ได้นั่นเองนะครับ มีกล้องที่ดีกว่านะครับใน iPhone 8 Plus แล้วก็แบตน่าจะดีกว่า iPhone 7 Plus อยู่นิดหน่อยนะครับ ข้อสำคัญเลยนะครับชิปประมวลผลของ iPhone 8 Plus เนี่ยเขาแรงกว่า iPhone 7 Plus อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่กว่า iPhone 7 Plus นะครับ ตรงนี้เป็นข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าราคาต่างกันอยู่ 5,000 นะครับ หลาย ๆ อย่างมันย่อมที่จะดีกว่า iPhone 7 Plus อยู่แล้วนะครับสำหรับ iPhone 8 Plus นะครับ คลิปนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกนะครับ ให้กับท่านที่อยากจะรู้ข้อมูลว่าจะซื้อ iPhone 7 Plus ดี หรือว่าจะซื้อ iPhone 8 Plus ดีนะครับ iPhone 7 Plus แล้วก็ 8 Plus มันต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมาให้กับทุกท่านได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจที่ท่านจะซื้อ iPhone 7 Plus หรือว่า 8 Plus ดีนะครับ สุดท้ายนะครับฝากทุกท่านนะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามนะครับ เพื่อรับข้อมูลใหม่ๆ จากช่องของเรานะครับ เพราะว่าช่องของเราทำคลิปเกี่ยวกับมือถือ iPhone เป็นหลักนะครับ จะมีข้อมูลของ iPhone ต่างๆนะครับ มาอัปเดตให้ท่าน ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ สุดท้ายนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วเจอกันเป็นประจำทุกวันแบบนี้นะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ